วันไหนที่มีหิมะตกหนัก พวกผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านก็มักจะเตือนลูกหลานของตนว่าอย่าออกไปข้างนอกคนเดียว และถ้าออกไปก็อย่าไปไหนไกล เพราะในวันที่หิมะตกหนักจะมีสตรีหิมะ หรือ Yuki Onna ออกมาเดินท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บ และถ้าพวกนางได้เจอกับมนุษย์คนไหน พวกเขาก็จะพบกับชะตากรรมที่ต้องถูกแช่แข็งตายท่ามกลางพายุหิมะที่หนาวเย็นนั้น BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า เชื่อกันว่า Yuki Onna หรือปีศาจสาวหิมะนั้นเกิดจากจิตวิญญาณของหิมะ หรือไม่ก็เกิดจากวิญญาณของผู้หญิงที่ตายอยู่ในพายุหิมะ พวกเธอมักปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของหญิงสาวแสนสวย ผู้ไว้ผมยาวสีดำขลับ และมีนัยน์ตาสีเข้มที่สวยงามและดูลึกลับ ผิวของเธอนั้นดูอ่อนเยาว์และซีดขาวราวหิมะ แต่ร่างกายและสัมผัสของเธอนั้นเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง เธอสามารถดูดเอาพลังชีวิตของมนุษย์ออกมาจากทางปากของพวกเขาด้วยลมหายใจที่เย็นเยือกของเธอ ทำให้เหยื่อของเธอแข็งตายอยู่ท่ามกลางพายุหิมะนั้นได้อย่างง่ายดาย เหยื่อของ Yuki Onna ส่วนใหญ่มักจะเป็นนักเดินทางที่หลงทางอยู่ในพายุหิมะบนภูเขาที่ห่างไกลผู้คนนั่นเอง จุดสังเกตว่าใครเป็น Yuki Onna ก็คือ เมื่อเธอเดินผ่านหิมะที่กองหนาจะไม่พบรอยเท้าหลงเหลือเอาไว้ให้เห็น แต่อย่างไรก็ตามพวกเธอจะปรากฏตัวเฉพาะในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีไปจนถึงช่วงฤดูหนาว และจะปรากฏตัวเฉพาะในช่วงที่มีพายุหิมะและอากาศที่หนาวเหน็บเท่านั้น ทำให้ Yuki Onna เป็นหนึ่งในปีศาจที่พอจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าได้อย่างไม่ยากนัก ถึงแม้จะดูเป็นปีศาจที่โหดเหี้ยม แต่ในบางครั้ง Yuki Onna ก็ตกหลุมรักเหยื่อของเธอ และปล่อยให้พวกเขามีชีวิตรอดไปได้ หรือบางตนก็ได้แต่งงานกับมนุษย์ และอยู่กินกันอย่างมีความสุขกับสามีที่เป็นมนุษย์ของเธอ แต่ด้วยความที่เธอเป็นโยไคที่ไม่มีวันแก่ชรา ไม่นานนักสามีของพวกเธอก็จะรู้ตัวตนที่แท้จริงของเธอ และต้องสิ้นสุดชีวิตคู่ที่แสนสุขนั้นไป แต่ Yuki Onna ส่วนใหญ่ไม่ชอบมนุษย์ พวกเธอจะคอยดักรอนักเดินทางที่หลงทางในพายุหิมะ และฆ่าพวกเขาซะ หรือพังเข้าไปในบ้านที่มีคนอาศัยอยู่ และจัดการแช่แข็งทุกคนที่อยู่ในนั้นในเวลากลางคืน อีกเรื่องราวของ Yuki Onna ที่น่าสนใจเล่าว่า ในคืนที่มีพายุหิมะ มีคนพบผู้หญิงกำลังยืนกอดเด็กเอาไว้ในอ้อมแขน เธอขอให้คนที่เดินทางผ่านไปมาช่วยกอดให้ความอบอุ่นกับเด็ก ถ้าหากใครช่วยอุ้มเด็กคนนั้น เด็กในอ้อมแขนก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้นเรื่อยๆ และตัวของเด็กก็จะเย็นขึ้นราวกับหิมะ ไม่ช้าคนที่อุ้มนั้นก็จะแข็งตาย แต่ถ้าหากใครปฏิเสธไม่ให้ความช่วยเหลือ ก็จะถูกยูคิอนนะผลักตกลงไปในหุบเขาที่เต็มไปด้วยหิมะแทน มีตำนานหนึ่งในจังหวัดนิงาตะ เล่าว่ามีชายชราคนหนึ่งได้เปิดโรงแรมที่พักบนเขากับภรรยา ในคืนที่หิมะตกหนัก ได้มีแขกเดินทางมาพักเพียงลำพัง เป็นหญิงสาวหน้าตาดีมีเสน่ห์และอ่อนหวาน เธอได้พักทำร่างกายให้อบอุ่นขึ้นด้วยไฟจากเตาผิง และได้ทานอาหารร่วมกับชายชราเจ้าของโรงแรมและภรรยาของเขา ในกลางดึกคืนนั้นเธอได้ลุกขึ้นและทำท่าจะเดินออกจากโรงแรม ชายชราพยายามขอร้องไม่ให้เธอออกไปข้างนอกในคืนหิมะตกหนักเช่นนี้ พร้อมกับจับมือเธอเพื่อรั้งเธอไว้ แต่ทันทีที่สัมผัสโดนมืออันเย็นเฉียบของหล่อน ชายชราก็รู้สึกเหมือนความร้อนในร่างกายถูกดูดหายไปหมด และร่างของหญิงสาวคนนั้นก็ได้กลายเป็นละอองน้ำแข็งละเอียด และพุ่งขึ้นปล่องไฟหายไปในความมืด เรื่องเล่าอีกเรื่องมาจากชายคนหนึ่งในจังหวัดยามากาตะ ซึ่งอ้างว่าตัวเองได้เคยแต่งงานกับยูคิอนนะ เขาเล่าว่าภรรยาของเขาเป็นหญิงสาวที่งดงามมาก ดวงตาคมกริบและผิวขาวราวกับรูปปั้นหินอ่อน แต่ทุกครั้งที่เขาชวนภรรยาให้มาแช่น้ำร้อนด้วยกัน เธอจะปฏิเสธทันที ทำให้เขางุนงงและสงสัยเป็นอย่างมาก จนในคืนหนึ่งเป็นวันที่หิมะตกและหนาวจัด เขาพยายามบอกให้ภรรยาอาบน้ำในอ่างน้ำร้อน เพราะเขากลัวเธอจะหนาวตาย ในตอนแรกภรรยาของเขาก็พยายามปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมจำนนต่อเหตุผล เมื่อภรรยาของเขาเข้าไปอาบน้ำ ไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็เข้าไปเช็คดู ปรากฏว่าเธอหายไปเสียแล้ว ทิ้งไว้เพียงเศษผลึกน้ำแข็งเล็กๆที่กำลังละลายลอยอยู่ในอ่างน้ำร้อนเพียงเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีตำนานพื้นบ้านอีกเรื่องหนึ่งเล่าว่า ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งของจังหวัดมูซาชิ มีชายตัดไม้สองคนชื่อว่าโมซาคุกับมิโนคิจิ โดยโมซาคุเป็นชายชรา ส่วนมิโนคิจิเป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด และเป็นลูกมือของโมซาคุ ทุกวันพวกเขาจะเข้าป่าไปตัดไม้ด้วยกัน โดยระหว่างทางไปป่าจะมีแม่น้ำขนาดใหญ่ พวกเขาต้องอาศัยเรือข้ามฟากข้ามไปอีกฝั่ง วันหนึ่งเป็นวันที่หิมะตกหนัก และมีทีท่าว่าจะเกิดพายุหิมะ ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางกลับหมู่บ้าน ก็ปรากฏว่าเรือข้ามฟากที่สุดท้ายได้จากไปแล้ว พวกเขาจึงอาศัยกระท่อมของคนเดินเรือเป็นที่พักแรมหลบพายุ ในคืนนั้นพายุหิมะแรงมาก ในกระท่อมก็หนาวเหน็บ ขณะที่ทั้งสองคนนอนหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย จู่ๆมิโนคิจิก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกถึงหิมะที่ปลิวมาโดนหน้า เมื่อเขาลืมตาขึ้นก็พบว่าประตูกระท่อมถูกเปิดออก และแสงสะท้อนจากหิมะได้ส่องกระทบร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินผ่านประตูเข้ามา เธอเป็นผู้หญิงที่สะสวย ผิวขาวราวหิมะ และแต่งกายด้วยสีขาวทั้งตัว เธอเดินเข้าไปหาชายชราที่นอนหลับอยู่ ก่อนจะโน้มตัวลงเป่าลมหายใจที่มีลักษณะเหมือนควันสีขาวสว่างไสวใส่ร่างของชายชรา จากนั้นเธอก็หันไปทางมิโนคิจิ แล้วค่อยๆก้มลงมองเขา เด็กหนุ่มหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และคิดว่าตัวเองคงไม่รอดแล้ว แต่ผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ข้าตั้งใจจะปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนกับผู้ชายคนอื่น แต่ข้าก็อดสงสารเจ้าไม่ได้ เพราะเจ้ายังอ่อนวัยนัก และเป็นเด็กหนุ่มที่รูปงาม ดังนั้นข้าจะยังไม่ทำร้ายเจ้าในตอนนี้ แต่ถ้าเจ้าเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ให้คนอื่นฟัง แม้แต่กับแม่ของเจ้า ข้าก็จะตามไปฆ่าเจ้าซะ จำเอาไว้ให้ดี จากนั้นเธอก็จากไป และเมื่อมิโนคิจิได้สติ เขาก็รีบลุกไปปิดประตู แล้วเข้าไปปลุกโมซาคุ ก็ปรากฏว่าชายชราคนนั้นร่างกายเย็นเฉียบ และหมดลมหายใจไปแล้ว ต่อมาในฤดูหนาวของปีถัดมา มิโนคิจิก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าโอยุคิ เธอเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสะสวย ผิวขาว รูปร่างสูงเพรียว และมีน้ำเสียงที่ไพเราะมาก ทั้งคู่ได้ตกหลุมรักและคบหาจนได้แต่งงานอยู่กินด้วยกัน ผ่านมาหลายปีพวกเขามีลูกด้วยกันถึงสิบคน และทั้งลูกสาวและลูกชายของพวกเขาล้วนมีหน้าตาที่งดงามและผิวที่ขาวละเอียด โอยุคิเป็นภรรยาและแม่ที่ดีมาก และแม้จะผ่านมาหลายปีหรือมีลูกมาแล้วเป็นสิบคน เธอก็ยังคงความสาวความสวยไม่ต่างจากวันแรกที่พวกเขาได้พบกัน คืนหนึ่งหลังจากที่เด็กๆเข้านอนแล้ว โอยุคิกำลังนั่งเย็บผ้าด้วยแสงจากโคมไฟกระดาษ และมิโนคิจิซึ่งเฝ้าดูเธออยู่ไม่ห่างก็กล่าวว่า การเห็นเจ้าเย็บผ้าด้วยแสงสว่างที่อาบบนใบหน้าแบบนี้ทำให้ข้านึกถึงเรื่องแปลกๆที่ข้าได้พบเจอตอนอายุสิบแปด ข้าได้พบกับหญิงผู้หนึ่งที่งดงามและขาวเหมือนกับเจ้าในตอนนี้เลย อันที่จริงหญิงคนนั้นดูเหมือนเจ้ามาก เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ ท่านเห็นผู้หญิงคนนั้นที่ไหน โอยูคิถามออกมาโดยที่ไม่ได้ละสายตาจากผ้าที่เธอเย็บอยู่ จากนั้นมิโนคิจิก็เล่าให้ภรรยาของตนฟังเกี่ยวกับค่ำคืนอันเลวร้ายนั้นทั้งหมด และเมื่อเขาเล่าจบ โอยูคิก็เหวี่ยงผ้าในมือของเธอทิ้ง และลุกขึ้นยืนพร้อมกับก้มลงกรีดร้องใส่หน้าของมิโนคิจิที่นั่งอยู่ ข้า ข้า ข้าคือสตรีหิมะคนนั้นเอง และข้าได้บอกเจ้าไปแล้วว่า ข้าจะฆ่าเจ้าถ้าเจ้าพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้แต่คำเดียว แต่ข้าเห็นแก่เด็กๆที่หลับไหลอยู่ตรงนั้น ข้าจึงจะยังไม่ฆ่าเจ้าตอนนี้ และต่อจากนี้เจ้าต้องดูแลพวกเขาให้ดีๆ เพราะถ้าพวกเขาเป็นอะไรไปแม้แต่น้อย ข้าจะกลับมาจัดการเจ้าอย่างสาสม จากนั้นเธอก็กรีดร้องพร้อมร่างกายที่สลายกลายเป็นหมอกสีขาวสว่าง ลอยพุ่งขึ้นไปบนหลังคา ผ่านช่องควันและหายไปในความมืด ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครได้พบเห็นเธออีกเลย เรื่องราวของ Yuki Onna นั้นค่อนข้างแตกต่างกันไปในแต่ละเรื่องเล่า เช่น เป็นปีศาจที่คอยดูดวิญญาณของเหยื่อ และบางครั้งก็ยังใช้ความงดงามที่เหนือธรรมชาติ หลอกล่อผู้ชายให้ตามไปในสถานที่ที่หนาวเย็น และปล่อยให้แข็งตายไปเองอย่างโหดเหี้ยม ทำให้ Yuki Onna จัดเป็นโยไคที่มีความอันตรายเป็นอย่างมากต่อมนุษย์ ที่แม้จะงดงามเพียงใดก็ควรหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆก็สามารถโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แบรี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักน่ารักของเพื่อนๆทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้แบรี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ